กระบะนิสสันจัดโปรโมชั่นราคาแบบถูกขั้นสุดตัวยกสูง สี่ ประตูเริ่มต้น หกแสนกว่าบาทเท่านั้น ลดแทบทุกรุ่นเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูกระบะบ้างนะครับ ปรับลดราคาแบบโหดสุดๆ ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือ Nissan Almera นะครับ Nissan Almera ตอนนี้นะครับราคาถูกเหลือเชื่อเลยวันนี้จะพามาดูในกลุ่มที่เป็นรถ สี่ ประตูยกสูงนะครับ ราคาเร้าใจทุกคันจริงๆ เริ่มต้นจากที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Nissan Navara Caliber ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Double Cab Caliber นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนสมาชิกครับ โอ้โห นี่คือตัวราคาเริ่มต้นเร้าใจแบบสุดๆเลยนะครับ ราคานี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เท่านั้นเพื่อนสมาชิกครับ ใครอยู่ใกล้รีบๆไปเลยแล้วกันนะครับ ทางด้านของนิสสันเนี่ยถ้าเป็น Caliber นะครับ ก็จะเป็นตัวยกสูงแล้วนะครับ แต่จริงๆตัวเตี้ยกับตัวสูงในปัจจุบันเนี่ยของนิสสันนะแทบไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าเอาตัวยกสูงเลยก็ถือว่าคุ้มสุดๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับแต่ว่าตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะจะเป็นตัวล้อกระทะนะครับหรือว่าตัวเริ่มต้นนั่นเองราคายังเร้าใจขนาดนี้นะฮะทีนี้มาดูตัวถัดมานะฮะตัวท็อปๆหน่อยเป็นตัวล้อแม็กเลยนะครับ Caliber สี่ ประตูตัวถัดมานะฮะทางด้านของ Nissan Navara นะครับเป็น Caliber ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูนะครับมีล้อแม็กมาให้อย่างสวยงาม ราคาพิเศษ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ราคาดีมากเพื่อนสมาชิกครับหรือว่าอยากรับส่วนลดก็ได้เหมือนกันนะครับ เลือกได้ก็คือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนนะครับ พร้อมส่วนลด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวของราคานะ ราคาจะถูกได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะครับ โอ้โห นี่คือกลุ่ม Caliber ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูตัวตกแต่งพิเศษเพื่อนไหมครับ ตัวตกแต่งพิเศษกับตัวท็อปก็ลดราคาแบบโหดสุดๆเหมือนกันนะครับมาดูทางด้านของตัวถัดมาเลยนะครับ ตัวถัดมาตัวนี้เป็น Black Edition นะครับ เป็น Nissan Navara Double Cab Caliber Black Edition ลายตกแต่งพิเศษแบบโหดเลยเพื่อนเห็นไหมครับ ราคาปกติโอ้โห ตอนสมัยก่อนนะต้องมี เก้าแสนหรือล้านหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ราคาพิเศษ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับ Black Edition นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กระบะ สี่ ประตูยกสูง Caliber นะครับ มีลายแต่งซิ่งให้อีกต่างหาก เจ็ดแสนแปดหมื่น โอ้คุณพระ Nissan Navara ตอนนี้ราคาเร้าจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมโปรอื่นๆด้วยนะครับ เลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือนก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาจะแถมส่วนลดพิเศษให้ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าราคา Black Edition ตอนนี้น่าเล่นจริงเข้าใจไหมครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอเข้าใจไหมครับ เขาจะมีตัวท็อปอยู่นะ ปกติแล้วทางด้านของรถ Navara เนี่ย ตัวท็อปสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัว Black Edition นี้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเป็น Pro ทู เอ็กซ์ และ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ Pro ทู เอ็กซ์ และ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ก็ราคาปรับเหมือนกัน โอ้โห สุดๆ จริงๆ นะครับอ่ะมาเริ่มต้นดูจากทางด้านของตัว Pro ทู เอ็กซ์ ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะฮะ ของแต่งเต็มคันเลย แต่ว่าขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ราคาเดิมที หนึ่งล้านสี่หมื่นห้าพัน บาท ตอนนี้จะอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับ ทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ ตัวท็อปแบบโอ้โห ตกแต่งพิเศษให้เต็มคันขนาดนี้นะครับ เหลือ แปดแสน กว่าบาท กระบะ สี่ ประตูยกสูงนะฮะ แล้วของเทพแต่งให้เต็มคันขนาดนี้ แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับ มาดูตัวท็อปสูงสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อ Pro โฟร์ เอ็กซ์ ราคาก็โหดเหมือนกันนะครับทางด้านของ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย ราคาเดิมที หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ปรับลงมาเหลือเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าโหดสุดๆเลยนะครับทางด้านของตัวนิสสันนะครับ Nissan Navara เนี่ยย้ำอีกทีนึงนะครับ โปรโมชั่นนี้ระบุเอาไว้นะครับว่าก่อน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น หมายความว่าเดือนนี้นะฮะ อีกไม่กี่วันเนี่ย ใครอยากได้กระบะ สี่ ประตูโหดๆเทพๆแบบนี้นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ โหดจริงๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นยันตัวท็อปสูงสุด ราคาโหดขนาดนี้ ใครอยากซื้อช่วงนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ